สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพา เป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณ สำหรับวันนี้ ใช้สมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันกับโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพา เกี่ยวกับมะเร็งทั่วไป มะเร็งเต้านม แก้พิษไข้ต่างๆมากมาย แม้แต่หกล้ม เราจะใช้สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพา หกล้ม แก้อาการบอบช้ำต่างๆ ในการเดินชนสิ่งของต่างๆมากมาย
สัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
ครับผม
วันนี้คนสัญจรเราอยู่ใกล้ๆกับสมุนไพร
มา
ที่มีกลิ่นหอม
ของจีนเขาใช่ไหม
ของจีนชื่อว่าโกฐจุฬาลัมพา
โกจุลาลัมพาครับ
ท่านผู้ชม สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาวันนี้เราใช้สมุนไพรที่อยู่ในมุมตรงนี้นะท่านผู้ชม วันนี้
ใบของเขา
นะครับ
ดีครับ
ไหนๆชัดๆเลยนะครับ โกฐจุฬาลัมพา
เขาเก่ง ด้านไหนที่สุดยอดที่สุด สำหรับ
คือจริงๆแล้วสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำรับเกี่ยวกับ
บำบัดรักษาคนเราเนี่ย
งานการวิจัยมากมายนะ
อ๋อเหรอ
ไปใช้เกี่ยวกับมะเร็ง
มะเร็งส่วนไหนครับที่เก่งๆ
ที่เห็นเด่นชัดส่วนมากก็คือจะเป็นมะเร็งเต้านมท่านผู้ชม
โอ้
และก็มะเร็งทั่วไป
มะเร็งทั่วไปก็ได้แต่ว่าเขาถนัดมากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านม
ได้ด้วยนะครับ ใช่ครับผม
อืม
และก็เอาไปใช้อย่างไร
วิธีการ
ไปใช้อย่างไรวิธีการก็คือ
ครับผม
อย่างนี้ยังไม่ได้นะ
อืม
อย่างนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็คือว่าอันนี้ยังเพิ่งชำติดนะครับยังคือได้นี้มันต้องมีดอก
อ๋อ
คือดอกต้องแก่นะครับ ดอกต้องแก่แล้วส่วนความเป็นตัวยานี้จะเยอะแล้วก็สูงมากนะครับ อันนี้ก็คือต้นปักชำที่ประมาณ
ครับ
ยังไม่ถึง20วันดีเลยนะครับมันก็งามมาก
อืม อ๋อมันต้อง อย่างที่อาจารย์คาดว่าสมุนไพรทุกตัวต้องช่วงที่ออกดอกเนาะ
ใช่ออกดอกแล้วก็ใช
สรรพคุณทางสมุนไพรจะเยอะ
่ออกดอกแล้วก็มีเริ่มแก่บ้างนะครับ
และเขาเอาไปทำยังไงบ้างครับ
คือเราก็ตัดมาเราไม่เอาทั้งรากนะเราก็ตัดมาซะส่วนนี้นะครับ
อ๋อช่วงที่เขาออกดอกเนาะ
ตัดมาซะส่วนนี้ ใช่ช่วงออกดอกแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้ง
ครับ ครับ
นะครับตากแดดเลยนะครับกลิ่นเขาแรงมากท่านผู้ชมกลิ่นแบบ
อืม สุดยอด
คือภาษาอีสานเรียกว่าซุนคิงอ่ะ
อืมอืม
คือแค่สะกิดแค่นี้ท่านผู้ชมหรือเดินผ่านเนี่ยกลิ่นจะโชยไปทั้งสวนเลยนะครับกลิ่นจะโชยไปทั้งสวนเอาเรามาพูดกันก่อนวิธีการกินการใช้
<laughs> นี่ครับ ครับผม
เขาจะใช้อยู่ประมาณ 15-30 กรัมเท่านั้น
อ๋อ
15-30 กรัม 1 ขีดมี100 กรัมใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ประมาณแค่ นิดเดียวท่านผู้ชมในการที่จะเอาไปประกอบยากับ
อืม
สมุนไพรอื่นๆที่เป็นตำรับในการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง
ครับผม อืม
คือวันนี้เรามาพูดเนี่ยเขาไม่ใช่ยาเดี่ยว
อ๋อ
นะครับ ในการที่ไปเป็นตัวยาประกอบ ในการบำบัดรักษามะเร็ง
แต่ว่าเขาจัดว่าเป็นตัวหลักใน
ใช่
ตำรับนั้น
คราวหน้าโจจะพูดถึงเรื่องกัญชา
อืมว้าว
นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะครับแต่ว่ากัญชานี้เราก็คุยได้ท่านผู้ชมในการบำบัดรักษามะเร็งเนี่ย
<laughs>
เราจะใช้กัญชาผสมกับโกฐจุฬาลัมพาด้วยนะครับก็จะมีหัวข้าวเย็นใต้
ครับ อืม ครับ
มีปลาไหลเผือก
คือเป็นการให้ความรู้ก็ไม่น่าจะผิดหรอก
มีหินฟ้าแลบด้วย
ครับผมไม่น่าจะ
อุ้ยมากมายท่านผู้ชมในการที่บำบัด เกี่ยวกับโรคนี้นะครับแต่วิธีการกินการใช้เราก็จะใช้ประมาณ
ครับผม
15-30 กรัมในส่วนที่น้อย
ต้ม
ในการไปประกอบยาแล้วก็ไปต้ม
คือต้มเดี่ยวเขาก็
เดี่ยวถ้าต้มเดี่ยวก็จะเป็นส่วนมากก็แก้ไข้
อืม
ทุกชนิดถอนพิษไข้ทุกชนิด
นี่สุดยอดนะสุดยอด
แต่ว่าในการไปใช้ในสมุนไพรบำบัดรักษามะเร็งเนี่ยเขาก็จะใช้
เย่ หลายตัว
หลายตัวนะครับแต่ว่าโกฐจุฬาลัมพานี่จะขาดไม่ได้
อ๋อเป็นตัวหลักว่างั้นเถอะ <laughs>
ถ้าขาดโกฐจุฬาลัมพาไปก็คือมะเร็งเต้านมก็ ในการบำบัดรักษาก็จะช้าลง
ใช่ช้าลงใช้เวลามากขึ้นอะไรก็ว่ากันไป
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
อืม
อันนี้เอาละเราบอกวิธีการใช้แล้วนะครับว่าเขาเอาไปใช้ในการเป็นยาประกอบนะครับเป็นยาประกอบแล้วก็ใช้ขนาดเท่าไหร่เอาเรามาพูดถึงวิธีการใช้ต่อมา
สุดยอด อืม คือถ้าผมเดินไปชนโต๊ะขอบโต๊ะอย่างเงี้ยมันช้ำอ่ะ
หกล้มใช่ไหม
เออ
หกล้ม
นี่เลยก็
คนสัญจรเวลาคนสัญจรเดินนี่ก็ซุ่มซ่ามนะท่านผู้ชมบางทีก็ไปชนกับโต๊ะบางทีผมตัวผมด้วยนะครับ
อืม อืม คือหลายๆคนนะครับ <laughs>
พอโดนชนปุ๊บนะครับ
อืม
ผมก็จะมาบอกว่าเอาส่วนไหน
อา ครับผม
นะครับเอาใบท่านผู้ชม เอาใบมาประมาณมากน้อยแล้วแต่เรา
แล้วแต่ความต้องการ
แล้วแต่ความต้องการและบริเวณนั้นว่าช้ำมากช้ำน้อยแค่ไหน
อืมเรามาทำยังไงต่อครับเอาใบมาเลย
แก้อาการฟกช้ำดำเขียวแค่10 กว่านาที
อืม
หายปวด
หายปวดและไม่มีอาการช้ำเลือด
คือพอโดนชนเนี่ยเราก็รู้สึกเจ็บใช่ไหม
ครับ
พอรู้สึกเจ็บท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าปวดปวด
อืม
นะครับแต่อาการเนี้ยมันก็จะไปคลายอาการปวดลง
อืม ครับ
ถามว่าเอาเหล้าผสมได้ไหมผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้เขาจะเพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสารระเหย
ดีครับยิ่งดีครับผม อืม
มีตัวนำพาอยู่แล้ว
ก็คือ
เอาสดๆนะครับมาขยำขยำขยำขยี้ก็ได้
ครับผม
เอามาทาหรือมากดตรงบริเวณบาดแผลมาทาไว้มาโปะไว้ว่างั้นเถอะ
อาอาเอามาโปะไว้ตรงที่ชนอืมครับผม
โปะไว้สักประมาณ10 นาที 10 กว่านาทีแล้วก็อาการนั้นก็จะทุเลาแล้วก็หายไป
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือ
ไม่เกิดอาการช้ำ
ไม่เกิดอาการช้ำตามมาท่านผู้ชมอันนี้ดีมาก
ตามมา นี่ นี่ใช้เดี่ยวของเขาโอ้สุดยอดครับตัวนี้
อันนี้ใช้เดี่ยวเอาใช้สดๆนะ
ครับ
เอาสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพา
นี่
วิธีการใช้ต่อไป
คือ
นะครับวันนี้เรามาให้ความรู้แบบรวมๆ
ครับโดยรวมไปเลยดีกว่า
แบบองค์รวมนะครับ ปลายประสาทอักเสบ
อื
คนสัญจรปลายประสาท
ม อาการเนี่ยอาการเกิดลักษณะแบบไหน
ก็คือลักษณะเหมือนแบบว่า มันชาน่ะ
อ๋อชาตาม
ชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะครับ
ปลายนิ้วมือนิ้วเท้า
ใช่แล้วมีอาการเหมือนจะเป็นเหน็บชาก็ไม่เชิง
อ๋อ
นะครับมันจะแบบชาๆแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีความเจ็บปวดมีอาการแบบถึงขนาดขั้นนอนไม่หลับด้วยนะ
ครับผมเออ
ครับ ขั้นนอนไม่หลับด้วย
อืมครับผม
เราจะใช้สมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาเช่นกัน
ตัว อ่า
ไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆในการบำบัดเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบ
เออ นี่ครับผมโอ้
ถามว่าปลายประสาทอักเสบเนี่ยเราใช้สมุนไพรกี่ตัวจริงๆแล้วมีหลายตัวมากมายท่านผู้ชมแต่โจจะอธิบายว่า
มีหลายตัวครับ
เราจะใช้โกฐจุฬาลัมพาของส่วนที่เป็นดอกที่เป็นใบแห้งแล้ว
ครับผม
ตากแดดแล้วประมาณ 15-30 กรัมใบหินฟ้าแลบประมาณ 5-8 ใบ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ปลาไหลเผือก
อืม
และก็อะไรอีกด้วยรู้ไหม
อืมอะไรครับ
ที่ลืมไม่ได้หัวค้อนกระแตหรือหัวข้าวเย็นใต้
ครับผมนี่
นะครับเป็นยาประกอบไปคือทำไมถึงบอกว่ามีหัวข้าวเย็นใต้ท่านผู้ชมหัวข้าวเย็นใต้เนี่ยเป็นยาเลือด
ส่วนที่พูดมามี บำรุงเลือดทั้งนั้นเลย
เกี่ยวกับเลือดท่านผู้ชม
เพราะ อาการที่เกิดมันเกี่ยวกับเลือด
ใช่เกี่ยวกับเลือดแล้วก็จะมีฝางนะครับก็จะมีฝางแล้วฝางแล้วก็มีตะกวางเลือดอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องมาผสมนะครับ
อืม ครับ อืม ครับผม
ปลายประสาทอักเสบก็จะหายไปนะครับก็จะอาการก็จะดีขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือที่พูดนี้เป็นยาต้มล้วนๆนะ
แต่ ที่พูดมาหลายๆตัวผสมกับตัวนี้ก็เป็นหลักนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นหลักนะครับไม่ใช่ยารอง
จะมีปริมาณที่มากกว่าที่คุณโจ
คือถ้าปลายประสาทอักเสบเนี่ยก็จะมีพวกนี้แล้วก็หินฟ้าแลบ
เออ อืม
แล้วก็หัวข้าวเย็นใต้เกี่ยวกับบำรุงเลือดหินฟ้าแลบก็เกี่ยวกับเลือด
ครับ ครับ ไอ้ที่พูดมาก็ปริมาณเท่ากันแต่ตัวนี้จะมากหน่อยเพราะเป็นพระเอก
ใช่เป็นพระเอกนะครับก็จะมากหน่อยอย่างใบหินฟ้าแลบถามว่าใช้
ใช่ <laughs> ครับผม
3-5 ใบได้ไหมได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าก็อาจจะมีการเพิ่มปริมาณตัวอื่นเข้ามา
โอ้ไอ้ตัวนี้มันเรื่องไขมันอะไรนี่มันเอา
ดีมาก
สุดยอดเลยนะ
คนที่เป็นเบาหวานนะ
อืม
พูดถึงหินฟ้าแลบนะเจาะปุ๊บ เลือดไหลปั๊บเลย
พุงเจ๊ดเลย
7 วันถ้าพิสูจน์ได้ท่านผู้ชม
ไขมันไม่มี
เป็นอย่างนั้น
<laughs> โอเคสุดยอดครับ
ในการใช้สมุนไพรนะครับ
อืม
โกฐจุฬาลัมพาท่านผู้ชมในการแก้ปลายประสาทอักเสบนะครับมะเร็งทั่วไปมะเร็งเต้านมนะครับก็ใช้ยาสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาในการประกอบตัวยาอื่นๆนะครับ
ครับผม อืม ครับผม ครับก็
แล้วก็ ฟกช้ำดำเขียวนี่ก็ยาเดี่ยวๆเลย
ใช่ ใช้เดี่ยวนะครับฟกช้ำดำเขียว
ใช้เดี่ยวเลย ประมาณนั้น
ก็ฝากกันนะครับมาเล่าสู่กันฟัง
วันนี้คือเป็นการมาเล่านะท่านผู้ชมก็คงไม่ไปต้มนะครับต้มให้ดูการต้มให้ดูคือมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับผม
นะครับผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ใครที่ฟังจากคลิปคนโน้นคนนี้มาก็ พยายามหาข้อมูลเพิ่ม
ครับ
หรือว่าสอบถามคนที่อยู่ใกล้ตัวอะไรว่ากันไปครับ
เอาแน่ๆท่านผู้ชมเราก็ชอบเข้าใจว่าคำว่าอยากหายนะ
ใช่
คนที่เขาเป็นแล้วเขาอยากหาย
<laughs>
แต่คนที่จัดรายการส่วนมากก็คือไปมั่วๆนะครับจัดรายการมั่วๆแล้วก็เอามาเพื่อยอดวิวก็มีเยอะแยะนะครับ
บาง คือ หลายๆช่องไม่มีจิตสำนึกสามัญสำนึก
วันเดียวหาย2วันหายแต่ว่าต้องดูก่อนนะว่า
แก้วเดียวหายอย่างเงี้ย
มันจริงหรือเปล่า
ความเป็นจริง
ถ้าบอกว่า3วันหายนี่คืออะไรถ้าเป็นโจเป็นคนพูดนะครับ3วันหายมันต้องเป็นอย่างโรคอย่างอื่น
แค่
นะครับ
อย่างเช่นว่าทางเดินหายใจไออย่างเงี้ย
ถามว่ามะเร็ง
บ้าแล้ว
แก้วละ25 บาท
แก้วเดียวหายมึงบ้าแล้ว
แก้วเดียวหายท่านผู้ชมคนสัญจรครับ
หาย โอ้ย
คนสัญจรคุณหลุดนะ
<laughs> โทษทีครับ
ครับ
ขอโทษ <laughs>
คือบางทีการจัดรายการของเราสองคนเนี่ยก็อย่างนี้ท่านผู้ชมเราก็จะมีการกระเซ้าเย้าแหย่กันนะครับว่าบางทีอีกคนหนึ่งหลุดอีกคนไม่หลุดนะครับ
คือบางอารมณ์ก็อยากให้ประโยชน์กับท่านผู้ชม
แล้วก็ให้เสพโซเชียลนะครับเสพแต่ละช่องเนี่ยให้มีสติสัมปชัญญะนะครับว่าเอ๊ะมันพูดจริงหรือเปล่าวะเราต้องหาข้อมูลมากมายก่อนที่เราจะกินนะครับ
ครับผม ครับผม <laughs>
ไม่ใช่ว่าโอ้ยแก้วเดียวหายกินปุ๊บหายปั๊บ
ไม่ใช่ครับคือ สมุนไพรมันก็ต้องมีระยะเวลาให้เขาด้วยในการรักษา
ใช่เป็นอย่างนั้น
ทุกชนิดนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการใช้สมุนไพรเนี่ยต้องมีสติ
ครับผม
นะครับต้องมีสติแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาว่า
อืม
คนนี้ช่องนี้ว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่ได้นะครับ
แม้แต่โจฮักนะสารคามคนสัญจรชแนล
ครับ
พูดอะไรก็อย่า ฟันธงไปทั้งหมดนะท่านผู้ชม ต้องมาพินิจพิจารณาก่อนว่า
<laughs>
ศึกษาให้ถ้วนถี่ด้วยว่าเอ๊ะสองคนนี้เขาพูดแล้วมันมีมูลแค่ไหนนะครับมีมูลแค่ไหน
ครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
ว่า
ที่เขาเล่าว่าเขาบอกมาให้ไปดูคลิปการใช้ดูทุ่ง นั่นคือเรื่องจริงที่เขาเล่าว่าเขาว่ามา
นะฮะ
ใช่ไหม
ใช่
นั่นครับ
ได้น้องชายใหม่ไปแล้วนะครับ
<laughs>
ก็คือว่า
โอเค นี่แหละครับ
ไอ้คลิปที่เราเคยออกไปเนี่ย on air ออกไปเนี่ย ของดู่ทุ่งเนี่ยวิธีการใช้นะครับ
ประสบการณ์จริงนะครับ
ประสบการณ์จริงส่วนวิธีการกินเนี่ยเราก็จะมาบวกตัวยานะครับบวกสมุนไพรด้วยกันแล้วเราจะกินแล้วเราก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า
ครับ มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
กินดู่ทุ่งแล้วเป็นยังไงน้องชายเราเป็นยังไงบ้างนะครับปึงปังแค่ไหนมีการขยายตุพอง
ครับผมนี่ครับ
พองโตแค่ไหนนะครับ
หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง
คือพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ
โอเค <laughs> ครับผม
โอเคนะครับสมุนไพรโกฐจุฬาลัมพาในการบำบัดรักษาโรคมะเร็งนะครับและก็อาการฟกช้ำปลายประสาทอักเสบ
โอเคครับผม ครับผม ก็ได้เยอะความจริงเขาได้หลายโรคนะครับผม
คุณแก้ไข้ได้ด้วย
เรา ก็จะพูดกันแค่ ไม่กี่โรคนะครับผม
เอาละมุมนี้ก็คือโกฐจุฬาลัมพานะท่านผู้ชม
ครับผม
พูดองค์รวมนะครับสวัสดีครับชะงัดแน่แลนะครับ
ครับ ครับ สดโซ